I'm with you to the end.
รีวิว Venom ภาค 3 แบบสั้นๆ ส่วนวันนี้แต่งตัวโทนดำให้เข้ากับธีมหนังซะหน่อย ภาคนี้น่าจะเป็นภาคที่หลายๆ คนชอบมากที่สุด ใครจะไปคิดว่าวันหนึ่งอ่ะดู Venom แล้วน้ำตาไหล ถ้าใครจำภาค 1 ภาค 2 ไม่ได้แล้ว ก็ไม่เป็นไรนะยังไปติดต่อเรื่องได้อยู่ รอบนี้เจอราชาผู้ให้กำเนิดเหล่า symbiote อ๋อ หน้าตาแบบนี้เอง แล้วก็เอเลี่ยนชนิดใหม่ แล้วก็จะมีช่วงที่แบบโอ้โหว้าว คือตอนที่เจอ symbiote ร่างใหม่ host ใหม่ มันเจ๋งมากอะแบบเอ้ย แบบนี้ก็ได้เหรอ แต่มันเท่สุดๆ ไม่มีช่วงไหนแผ่วเลย แล้วก็จะมีเกริ่นความสัมพันธ์ของเอ็ดดี้กับ Venom จะเรียก symbiote ดี ตั้งแต่วันที่เจอการใช้เวลาด้วยกันจนถึงวันที่ต้องจากลา มาดูหนังเราก็ขาดป๊อปคอร์นไม่ได้เนาะฉากบู๊ช่วงหลังของเรื่องอ่ะมันมากแบบโอ้โห มันต้องได้อย่างนี้ดิ แต่ในความมันนั้นมันก็มีความบีบคั้นหัวใจอยู่ด้วย ใครจิตใจอ่อนไหวอย่าลืมพกกระดาษทิชชู่เข้าไปด้วยนะ Venom มหาศึกอสูรอหังการภาคเนี้ยมิกี่ว่าคุ้มค่าที่จะดูนะ ได้ครบรสเลยอะมี end credit อยู่ 2 ตัว ใครที่ชอบ Venom อยู่แล้ว หรือว่าชอบดูหนังพวกเอเลี่ยนอะภาคนี้ไม่อยากให้พลาดเลยนะ ตอนนี้เข้าแล้วทุกเมเจอร์ทุกสาขา